สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะ วันนี้มาพบเจอกับนกและคลิปความรักของเราในวันนี้นะคะ เป็นเดือนตุลาคมเนาะประกอบไปด้วยคนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่งานไม่รีรอแล้วมาเปิดดวงของชาวราศีมิถุนของเรากันเลยดีกว่านะคะ มิถุนคนโสด ความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตเป็นไงบ้างคะคนโสด โอ้ยชาวราศีมิถุน ไม่แน่ใจว่าคุณไปทำให้คนเก่าๆหรือว่า connection เก่าๆบางคน hurt หรือว่าแบบผิดหวังหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ทีนี้ชาวราศีมิถุนว่าคุณมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องความรักเข้ามาในชีวิต ทีนี้โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของชาวราศีมิถุนในเรื่องความรักนะคุณก็พยายามที่จะไม่แบบ ไม่อะไรกับคนเหล่านี้มากเพราะจริงๆคนที่ดึงดูดเข้ามาหาชาวราศีมิถุนในช่วงนี้คือทรงเขาดูเจ้าชู้ ทรงต้องใช้คำนี้คือแบบรูปร่างลักษณะหรือว่าไลฟ์สไตล์บางอย่างเขาดูเจ้าชู้อะมองจากดาวอังคารยังรู้เลยว่าเจ้าชู้มันก็เลยทำให้ชาวราศีมิถุนรู้สึกว่าแบบ แบบยังไม่ได้อยากที่จะโฟกัสกับเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยสักเท่าไหร่ทีนี้มาดูกันว่าในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะชาวราศีมิถุน มิถุนคะดูเหมือนว่าในเดือนนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าในเดือนนี้ชาวราศีมิถุนจะมีคนเข้ามาทำงานหนัก ในการมีคุณในชีวิต ทีนี้มิถุนคนคนนี้เนี่ยนะคะบางคนเขาเป็นคนที่ นึกว่าเขาเป็นคนโสดอะใช้คำนี้น่าจะเป็นคนโสด แต่ว่าเขาอะเหมือนรอคอยที่จะติดต่อหรือรอคอยที่จะ take action มาหาคุณเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเป็นใครนะคะ คนคนนี้เขาเป็นใครคะ ยังไม่หมดอีกหรอคุณนา น่าจะเป็น connection เก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆคนเก่าๆบางคนในชีวิตคุณนั่นแหละ คือนกว่าถ้าก่อนนะคือน่าจะเป็นคนเดียวกันกับคนที่คุณเคยทำคุณอาจจะไปทำให้เขาผิดหวังหรือเสียใจหรือเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยคือคนเนี้ยต้องใช้คำว่านกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยทำให้ชาวราศีมิถุนเสียใจทีนี้พอเขากลับมาราศีมิถุนก็ไม่เอาแล้วไงพอราศีมิถุนไม่เอาในเดือนนี้นะคะเขาก็กลับมาอีก กลับมาไม่ได้กลับมาแบบเพื่อนด้วยกลับมาแบบชัดเจนว่าอยากจะจริงจังว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ว่าอยากจะให้มันไปอีก step เพราะระหว่างทางที่มันเงียบๆหายๆไปเขารอตลอดเลยค่ะบางคนอ่ะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณมีการบล็อกการปิดกั้นกันไปบางช่องทางหรือเปล่าแต่นกค่อนข้างมั่นใจว่าเขาเป็นคนเก่าๆทีนี้มิถุนคุณจะทำยังไงคะกับการเข้ามาของ connection นี้ คือคุณเนี่ยนะมีความรู้สึกว่าแบบอะไรวะเนี่ยมันยังไม่จบอีกเหรอ ก็ชัดเจนไปแล้วว่าไม่เอา ชัดเจนไปแล้วว่าไม่ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นกว่าเขาดูพยายามมาก เดือนนี้เขาดูพยายามหนักในการมีคุณในชีวิต เดือนนี้เขาดูทุ่มเทในการมีคุณในชีวิต เขาอยากให้คุณเลือกเขา เขาอยากให้คุณให้ความแฟร์ให้ความยุติธรรมกับเขา คือนกว่าเอาจริงๆช่วงเวลานั้นน่ะเขาอาจจะแบบถอยกลับไป ไปคิดไปทบทวนอะไรต่างๆ ว่าเอ๊ะเขาจะเดินหน้าเข้ามาหาคุณยังไงดีนะอะไรเงี้ย แล้วก็เดินกลับมา เอาคำเป็นไงบ้างมิถุน คือนกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะประสบความสำเร็จได้ในเดือนนี้ หรือมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็จะไปทำให้เขา hurt อีกรอบได้ในเดือนนี้เลยนะคะ แต่ถ้าถามนกว่าชาวราศีมิถุนผิดไหม เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดที่คุณตั้งแต่ต้นหรอก เพราะว่าตอนแรกเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ดี หรือว่าไม่ได้เป็นคนที่น่ารักสำหรับคุณสักเท่าไหร่นะคะ แล้วนกว่าจริงๆตอนนี้ชาวราศีมิถุนแบบมีความสุขกับชีวิตตัวเองแล้ว happy กับชีวิตตัวเองแล้ว แล้วคุณก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของความรักเรื่อยๆเลย แต่แค่คุณยังไม่พร้อมที่จะเลือกใครในเรื่องความรักนะคะ แล้วนกเห็นว่าแบบคนคือสิ่งที่มันเห็นชัดมากๆเลยคือ connection เก่าๆเขาดูพยายามในการกลับเข้ามาในชีวิตคุณ แบบที่ชัดมากๆ แล้วมีคนอื่นเข้ามาอีกไหมในชาวราศีมิถุน มีนี่ไง คนอายุน้อย คนที่เด็กกว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเข้ามา คนที่ เพิ่งจบเพิ่งเลิกลาในเรื่องความรัก ก็มีแนวโน้มที่จะเข้ามา แล้วก็คนที่แบบเขาเคยเข้ามาชอบเข้ามาถูกใจเข้ามาสนใจคุณแล้ว ก็ยังชอบยังสนใจคุณอีก คือน้องว่ารู้สึกว่าชาวราศีมิถุนคุณมีตัวเลือกในเรื่องความรักที่เยอะมาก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 เลย ทีนี้ขอดูไพ่ special ของชาวราศีมิถุนหน่อยนะคะ ใบแรกค่ะ โหดูสิ มีใครบางคนจริงๆอะค่ะที่เขาไม่ยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้สักที ไม่ยอมแพ้ไม่ลดละกับความสัมพันธ์นี้ว่าแบบมันจะต้อง work นะ มันจะต้องไปอีก step นะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ Soul Connection นกว่ามันมีแบบความเป็น soulmate อะ บางคนมันมี connection ของความเป็นคู่ ความรู้สึกของคุณในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างคะ คุณอยากอยู่คนเดียว นกว่านะมิถุนแบบมันเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าแบบขออยู่คนเดียวได้ไหม อยากอยู่กับตัวเอง อยากแบบ ยังอยากอยู่คนเดียวอยู่เลย ฉันยังไม่พร้อมมีแฟน ยังไม่พร้อมมีคู่ ยังไม่พร้อมมีคนที่จริงจังในเรื่องความรัก บางคนคนคนนี้ หรือโอกาสที่เข้ามาในเรื่องของความรักอาจจะมาจากการท่องเที่ยว การเดินทาง หรือเขาอาจจะเป็นคนไกลกับคุณก็ได้ค่ะ เราไม่แน่ใจถ้าเดือนนี้เขาจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณอาจจะมาด้วยเรื่องการงานหรือเปล่า การงานหรือว่าเรื่องการเงิน หรือว่าบางคนเขาอาจจะพึ่งเพื่อนฝูงในการที่จะวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้ ทีนี้ขอดูหน่อย สู้เขานะคะ <laughs> มิถุนสู้เขาขอดูไพ่คำแนะนำขององค์เจ้าแม่กวนอิมหน่อยสิไพ่องค์เจ้าแม่กวนอิมออกมาบอกว่ายังไง กับชาวราศีมิถุนนะคะใบแรก เฮ้ออดทนนกว่าจริงๆคนคนนี้ เขาแบบ เขาเข้ามาในชีวิตคุณเพราะว่า คือช่วงนี้เขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าทนหน่อย แล้วไพ่ก็บอกว่า เอาจริงๆตอนนี้ไพ่ยังไม่แนะนำให้คุณให้โอกาสเขาเลยในทันทีก็คืออยากให้เล่นตัวไปก่อนนั่นแหละคุณทำถูกแล้วคุณมาถูกเวแล้วนะคะ ให้เขาได้เรียนรู้เขาควรได้เรียนรู้ จริงๆเขาควรได้เรียนรู้ว่าการไม่มีคุณในชีวิตมันเป็นยังไงการที่คุณไม่แคร์เขามันเป็นยังไงการที่เขาทำให้คุณเสียใจทำให้คุณทุกข์ทำให้คุณแบบต้องอยู่ในสภาวะของความเสียใจมากมายขนาดนั้นในช่วงเวลานั้นมันเป็นยังไงชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลนะคะ C Cat Mail O Orange Juice แล้วก็ H Helen นั่นเอง ให้เขารู้บ้าง นะคนเรามันควรได้เรียนรู้แหละว่า ช่วงเวลาที่แบบ ไม่สามช่วงเวลา ของการจะเสียใครบางคนไปในชีวิตจริงๆอ่ะโดยที่เขาแบบ ไม่กลับมาในชีวิตเราแล้วมันเป็นยังไงลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณไม่กับเขานะคะน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้นะ เมษค่ะ มีนค่ะ มิถุน ไปกันต่อค่ะ ชาวราศีมิถุน คนคุยไม่ชัดเจนความสัมพันธ์คุณในอดีตค่ะ เอาจริงความสัมพันธ์เนี้ยเพื่อนไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนฝั่งคุณหรือว่าเพื่อนฝั่งเขา แต่ว่า นกว่าบรรยากาศในความสัมพันธ์ของคุณและเขามันดู happy มากมันดูมีความสุขมากแล้วก็ นกว่ามันก็ยังไปได้เรื่อยๆคือคุณก็ยังไม่พร้อมในเรื่องของการได้ commitment ในตอนนี้เขาก็ยังไม่พร้อมในตอนนี้มันก็เลยดูเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็ดู happy เขาก็ happy แต่แค่เพื่อนไม่ปลื้ม ในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะมิถุน เฮ้ยเดือนนี้มีเรื่องเครียดๆเกิดขึ้นกับชาวมิถุนของเรา มิถุนเดือนนี้คุณดันมี choice มีตัวเลือกหรือว่ามีโอกาสในเรื่องของความรักเข้ามาที่นอกเหนือจากคนคนนี้ที่คุณมีอยู่ ทีนี้ประเด็นคือนกว่าเดือนนี้คุณต้องใช้ skill ความ tricky พูดเรื่องจริงแล้วก็พูดไม่หมดแล้วมันก็อาจจะมีความใจร้ายปนมานิดๆมาเริ่มกันเลย คุณรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคุยคือมันเป็น vice versa เนาะมันสลับกันได้นะคะ คือคุณก็มองว่าเขาเป็นโอกาสที่เข้ามาในชีวิต แต่ว่า คุณก็ยังไม่ได้อยากจะลงความคาดหวังอะไรกับเขาขนาดนั้น ส่วนหนึ่งคุณรู้สึกว่าแบบ ส่วนหนึ่งคุณรู้สึกว่าเขาเจ้าชู้ แล้วก็รู้สึกว่าเขาค่อนข้างคุมยากในหลาย ๆ ครั้งอะไรเงี้ย แล้วก็เอาจริงๆเคมี mindset หรืออะไรต่างๆ คุณก็ยังไม่ได้เห็นว่ามันจะคลิกกัน 100% ขนาดนั้น แต่คุณก็มองว่าโอเคเขาเป็น choice เป็นโอกาส เป็นทางเลือกที่เข้ามาในชีวิตคุณ คุณล่ะคะไอ้เขาล่ะคะรู้สึกไงกับคุณ เอาจริงเขาเองก็ยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจกับความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้เหมือนกัน เขาเองก็มีเรื่องให้เปราะบางกับเรื่องความรัก แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เขาแบบ เขาอยากทำนู่นทำนี่ให้ อยากเจอ อยากใช้เวลาด้วย อยากมีบรรยากาศดีๆในความสัมพันธ์ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณตรงสเปคเขามาก มากแบบจับวางเลยอะแบบเขาชอบคนหน้าตาแบบนี้ ชอบคนนิสัยแบบนี้ อายุเท่านี้อะไรเงี้ย น้องว่าคุณแบบตรงสเปคเขามากเลยอะแต่เขาอะเอาจริงๆเขาก็พยายามไม่คลั่งรักคุณเยอะเกินไปนะนกว่าถึงแม้ว่าคุณจะตรงสเปคเขามากแต่เขาก็พยายามไม่คลั่งรักคุณเยอะอะกลัวเสีย self กลัวเสีย self แล้วในเดือนนี้เขาทำไงคะ ก็ไม่ทำไงนะคะนกก็เห็นว่าเขาก็พยายามในการประคับประคองความสัมพันธ์ให้มัน toxic ให้น้อยที่สุด เท่าที่จะน้อยได้แล้วนกว่าเขาก็จะศึกษาเขาก็จะเรียนรู้คุณในความสัมพันธ์เอาจริงบ้าฝั่งเขาอะไม่รู้อะไรเลย อันนี้ต้องพูดตรงๆว่าฝั่งเขาไม่รู้เลยเลยว่าแบบคุณเปิด choice เปิดตัวเลือกเปิด option อะไรเงี้ยนกว่าฝั่งเขาไม่รู้ แล้วคุณล่ะคะคุณทำไง คือมันมีโอกาสเข้ามาแล้วคุณก็มารู้สึกว่าคุณไม่อยากปิดโอกาสในชีวิตตัวเอง บางคนคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเป็นคนอายุน้อยหรือว่าเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้แต่บางคนคนที่คุณคุยอยู่ก็อาจจะเด็กกว่าคุณอีกก็ได้ ทีนี้ประเด็นคือมันก็เลยทำให้คุณเลือกที่จะแบบคือคุณคิดแล้วอะไรต่างๆแล้วแล้วรู้สึกว่าการเปิด choice หรือเปิดตัวเลือกในเวลานี้มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาคำเป็นไงบ้าง มิถุน เพราะว่าคุณก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเลือกใครแต่ว่าเดือนนี้คุณฮอตบางคน connection ของคนที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณในเดือนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆนะ หมายถึงแบบคนที่เข้ามาในเรื่องความรักคุณหรือคนที่เข้ามาเป็นโอกาสในเรื่องความรักคุณอีกคนหนึ่งที่นอกเหนือจากเขาอาจจะเป็นแบบ connection เก่าๆ relationship เก่าๆหรือว่าความสัมพันธ์เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไพ่ special ออกมาบอกว่าไง คุณยังไม่อยากเลือกอะตอนนี้คุณอยากเป็นผู้รับ รับการ take care รับการดูแลรับการเอาใจใส่ในเรื่องความรัก คือคุณอยากให้แบบ มันเป็นแบบนี้ไปก่อน บางคนคนที่ดึงดูดมาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเป็นนักธุรกิจหรือทำอะไรเป็นของตัวเอง เดือนนี้คุณอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกับคนเหล่านี้ก็ได้นะคะ ที่เข้ามาในชีวิตคุณ True Gem มัน reverse นกว่า ทั้งคู่เลยนะที่เข้ามาในชีวิตคุณนะ ไม่มีคนไหนที่คุณรู้สึกว่า คุณจะเลือกได้เลยในตอนนี้ ความรู้สึกของคุณคือ helpless and hopeless คือถ้าให้เลือกตอนนี้ ไม่เลือก ยังไงก็ไม่เลือก เพราะว่ามันยังไม่ใช่สภาวะหรือเวลาที่คุณพร้อมที่จะตัดสินใจในเรื่องของความรัก ในตอนนี้สำหรับตัวคุณนะว่าคุณยังไม่พร้อม ไพ่ออกมาบอกว่าตอนนี้คุณอยากดูไปก่อน อยากดูไปก่อนคนไหนคือคนที่ดีที่สุด คนไหนคือคนที่ work ที่สุด คนไหนคือคนที่โอเคที่สุดในเรื่องความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ ขอไพ่คำแนะนำหน่อยค่ะ สุดท้ายคุณต้องตัดสินใจอยู่ดี สุดท้ายคุณต้องตัดสินใจว่าจะเลือกใครไม่เลือกใครในเรื่องของความสัมพันธ์ คิดให้ดี ว่าคนไหนคือคนที่ตรงใจคุณ คนไหนคือคนที่แบบคุณอยากที่จะเลือกแล้ว เขาไม่อยากให้คุณทำในสิ่งที่ นกว่าลึกๆแล้วคุณไม่ใช่คนที่อยากเปิดตัวเลือกในเรื่องความรัก ลึกๆแล้วคุณรู้สึกว่ามันผิด รู้สึกลึกๆแล้วนกว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง แต่ทำไงได้ตอนนี้คุณอยากเป็นผู้เลือกในเรื่องความรัก แต่ไพ่ออกมาบอกว่าอยากให้คุณทำในสิ่งที่ถูกต้องกับใจตัวเองด้วย ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณไม่ก็เขานะคะ มิถุน มิถุนมีน อุ๊ย พิจิก มิถุน มีน แล้วก็พิจิก ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลกันดีกว่า O Orange Juice G Girlfriend แล้วก็ X X-ray มาค่ะ ไปกันต่อเนาะ คนมีคู่ ชาวมีคู่มิถุนความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตเป็นไงบ้างคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความรักที่ รักไหมรักกัน แต่ว่ามันเป็นความรักที่เวลาสุขก็สุขสุด เวลาทุกข์ก็ทุกข์สุด ปัญหาในความสัมพันธ์นี้มันเยอะมากเลยค่ะ แล้วมันก็ยังมีหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดหวังในการให้และได้รับในเรื่องความรัก ให้เดือนนี้เป็นไงบ้างคะ เดือนนี้คุณไม่ค่อยมีเวลาให้กัน คุณไปโฟกัสเรื่องของคุณ คู่คุณไปโฟกัสเรื่องของคู่คุณ เอาจริงนะนกว่าเดือนนี้คุณแบบ เหมือนไม่ค่อยอยากคุยกันอะคุณก็ไม่อยากคุยกับคู่คุณ คู่คุณก็ไม่อยากคุยกับคุณ เหมือนแบบ นกรู้สึกว่าพอคุยกันทีไรมันทะเลาะกันทุกที หรือพอคุยกันทีไรมันมีปัญหากันทุกที หรือพอคุยกันทีไรมันจะหยุมหัวกันทุกที มันก็เลยทำให้ทั้งคุณและคู่รู้ว่าโอเคมันเป็นปัญหาในช่วงนี้ก็เลยเว้นๆกันก่อน คุณรู้สึกไงคู่ของคุณคะ คือมันเป็น vice versa มันสลับกันได้ เอาจริงๆอ่ะคุณเคยบอกเขาไปแล้วว่าปัญหาในความสัมพันธ์นี้คืออะไร แต่เขาไม่เคยเปลี่ยนตัวเองเลย แล้วคุณก็เหนื่อยที่จะบอกเหนื่อยที่จะมานั่งพูดว่าทำไมเธอทำแบบนู้นเธอทำแบบนี้ คุณอะใช้สายตาในการส่อง ใช้สายตาในการจับตาดูคู่คุณตลอด แต่ก็ไม่พูดอะไรละ เพราะว่ามันเปลี่ยนอะไรเขาไม่ได้แล้วพูดไปก็เท่านั้น ทีนี้มาดูคู่คุณเขารู้สึกไงคุณ เขาไม่รู้ว่าคุณเห็นหรือเปล่าว่าเขาพยายามเป็นคนในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น เขาไม่รู้ว่าคุณเห็นหรือเปล่า แต่เขาคิดว่าคุณไม่น่าเห็น แล้วเอาจริงๆมันมีหลายครั้งนะที่เขาน้อยใจ หลายๆครั้งนะที่เขาเปราะบาง หลายๆครั้งที่เขารู้สึกว่าเขาพยายามที่จะทำดีที่สุดของเขาแล้ว แต่เขารู้สึกคุณไม่เห็นมันเลย ในเดือนนี้เขาทำไงคุณคะ ก็ไม่ทำไงค่ะ นกว่าเดือนนี้เขาเหมือนมีโปรเจกต์ใหม่ๆในเรื่องของการงานการเงินผลประโยชน์อะไรเงี้ย คือเขาก็รักคุณนะ แล้วเขาก็ไม่ได้นอกใจไม่ได้มีคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่านกว่าบางคนเขาอาจจะแบบโปรเจกต์ที่เขาจะทำมันจะต้องเดินทาง มันจะต้องไปนู่นมานี่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คงน่าจะคุยกันน้อยมาก น่าจะสื่อสารกันน้อยมากๆ คุณล่ะคะ คุณก็ยุ่งเหมือนกัน เดือนนี้คุณต้องจัดการเรื่องเงินในชีวิตที่เยอะมาก คือเดือนนี้นะว่าคุณพยายามจะคุยกับเขาด้วยเรื่องบางเรื่อง แต่แบบ นกว่าคุณไม่คุยแล้วคุณทำเลย นกว่าเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่แบบจะทำอะไรบางอย่าง หรือตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย แต่ว่า ตอนแรกคุณจะถามเขาก่อน แต่เหมือนเขาไม่ค่อยมีเวลา คุณก็เลยไม่ถามละ ทำเลยแล้วกัน เอาคำเป็นไงบ้างคะมิถุน คือมันก็โอเคแหละ มันก็ยังไปได้เรื่อยๆในความสัมพันธ์ แต่นกรู้สึกว่ามันก็มีกำแพงระหว่างกันอะ นกว่าลึกๆคุณรู้ว่ามันไม่หวานเลย มันไม่โรแมนติกเลยกับความรักครั้งนี้ แล้วมันก็จืดมาสักระยะแล้ว ไพ่ special ออกมาบอกว่าไงบ้างคะ คือถามว่าคุณยังรักกันไหม นกเห็นค่ะว่าคุณยังรักกัน แล้วก็ยังรักกันอยู่มาก แต่ว่ามันไม่มีใครคอยรดน้ำพรวนดินความรักครั้งนี้เลยอะ เนี่ย looking at your photo missing you หรืออะไรเงี้ยมัน reverse อะ การขาดการเอาใจใส่ ขาดการดูแล ขาดการรดน้ำพรวนดินในเรื่องความรักที่มันเยอะมาก เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณแทบไม่ได้โฟกัสกันและกันเลยค่ะ แทบไม่มีเวลาให้กัน แทบไม่คุยกัน แทบไม่สื่อสารกันอะไรเงี้ย เหมือนคุณในเดือนนี้มุ่งไปกับเรื่องเงิน ความมั่นคงในชีวิตอะไรเงี้ย แล้วนกก็รู้สึกว่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณอาจจะเป็นคนที่ผิวขาวหรือว่าอาจจะผิวสว่างกว่า คู่อะไรเงี้ยนะคะ หรือถ้าคู่คุณเป็นผู้หญิงก็น่าเป็นคนผิว ขาว Family Reverse นกว่าลึกๆแล้วแบบ ความรักที่มันให้ฟีลเหมือนความเป็นบ้าน ให้เป็นความรู้สึกเหมือนความเป็นครอบครัวมันถูกลดทอนน้อยลงมากเลยอะลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณไม่ก็เขาค่ะกัน มังกร เมษ ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลกันดีกว่า C cat แมว R run แล้วก็ F fish bar ขอดูไพ่คำแนะนำให้น้องหน่อย ใบแรกค่ะ คือนกว่ามันต้องรีบเยียวยาให้ไวนะ ความสัมพันธ์ของคุณถ้าปล่อยไว้นาน มันจะกลายเป็นความเคยชินในความสัมพันธ์ แล้วนกว่ามัน จะยาก และที่จะดึงอะไรเดิมๆกลับมา หรือดึงความสัมพันธ์เดิมๆกลับมา นกว่าช่วงนี้เป็นช่วง urgent จริงๆ เป็นช่วงเร่งด่วนจริงๆ ที่คุณควรหันมามีเวลาให้กัน ควรหันมาโฟกัสความรู้สึกกัน ควรหันมาแบบ มีมูดของความโรแมนต์โรแมนติกกันในความสัมพันธ์ ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันแบบ อยู่กันเพราะความผูกพันอะแต่ว่าความรักหรือความรู้สึกในความสัมพันธ์มันลดทอนน้อยลง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้นกยังเห็นว่าคุณยังรักกันอยู่ ตอนนี้ยังเห็น แต่ว่าถ้าคุณไม่รีบแบบรดน้ำพรวนดินมันในอนาคตมันอาจจะ น้อยจนเวลามีปัญหาอื่นๆเข้ามาความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะไม่แข็งแรงพอที่จะรับมันก็ได้ นก จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจกับ Channel What View เดี๋ยวเราไปเจอกันในทุกๆวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์แล้วก็คลิปความรักทุกสิ้นเดือนแบบนี้ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ